สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีของเล่น จะบอกแปลก <laughs> ก็ไม่เชิงแปลกนะ แต่ไปได้มาจาก 7-11 มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ คือไปซื้อข้าวแล้วก็แบบบังเอิญไปเจอตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ของเล่นประเภทแบบเหมือนพวกตัวหนังสือแปลงร่างนะครับ ก็ซึ่งจริงๆไอ้ของเล่นชุดนี้เนี่ยมันก็ออกมาหลายแบบแล้วนะ หลายรุ่นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ มันจะมีแปลงเป็นพวกหุ่นยนต์ไดโนเสาร์หรืออะไรเงี้ย ค่อนข้างแบบที่เคยเห็นมาก็ค่อนข้างออกมาหลายแบบแล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น ตัวหนังสือที่แปลงร่างเป็นเรือรบนะครับ อันเนี้ยจะเขียนอยู่ข้างหน้าว่าเป็น battleship transform หุ่น transform letter ก็คือ ตัวหนังสือแปลงร่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์2แล้วเนาะ แพ็คเนี้ยมันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ผมไม่เคยมีรุ่นก่อนๆเลยไม่แน่ใจว่าจริงๆอ่ะตัวของเนี่ย แพ็คเก่าๆมันใหญ่ขนาดนี้ รุ่นเก่าๆอ่ะมันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า แต่รู้สึกจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ และตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วราคาเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ได้ถูกนะ คือประมาณอยู่ 159 100ก็คือตีว่า 160 บาทเลยอ่ะ ก็คือแบบแพงหน่อย แต่ว่า จุดเด่นที่ทำให้สนใจเลยอะไรเงี้ย คือมันเนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นเรือได้ แล้วผมแอบรู้สึกว่า ตั้งแต่เห็นมานะ ชุดนี้เนี่ย มันจะมีการ transform ที่ดู ออกมาเป็น เขาเรียกอะไร เป็นเรือที่มันค่อนข้างละเอียด อยู่เยอะเลย อันอื่นๆมันจะเหมือนแปลงง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับ มันดูแบบเนี่ยดูข้างหลัง อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 6 แบบนะ รู้สึกที่เขาบอก อ๋อ แต่เขาบอกว่าสะสมให้ครบทั้ง 7 แบบพร้อมฐานด้วยนะ แล้วจะประกอบเป็นฐานรบได้ด้วย ก็คือจะมี S I J K L M แสดงว่า เซตก่อนหน้านี้ก็จะเป็น A B C D E F G มั้งเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีเนี่ย เฉพาะที่มันแปลงร่างได้เป็นเรือเนี่ยจะมีทั้งหมด6แบบ แล้วก็จะมีตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็จะไอ้ฐานตัวเนี้ย น่าจะเป็นฐานที่เขาแยกให้มา สามารถประกอบเป็นตัวชิ้นใหญ่อย่างนี้ได้นะครับ ก็จะแบบผมว่ามันสวยดีนะ ตัวที่ได้มาตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว M นะครับ ตัว M ก็จะเป็น น่าจะแปลงร่างเป็นตัวนี้เลย ซึ่งเนี่ยดู detail มัน ผมว่ามันแปลงแบบดูต้องซับซ้อนแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าแอบสนใจอยากจะลอง <laughs> เอามาเล่นดู จริงๆผมไม่ได้ชอบอะไรแนวนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่ามัน เห็นแล้วแบบมันอดใจไม่ได้จริงๆเนี่ย ตัว J ก็สวย แต่ตัว J จะดูรูปทรงมันจะเท่ แต่รูปร่างอะไรมันจะดูไม่ละเอียดเท่าตัวนี้นะ แต่จริงๆตัวที่ผมอยากได้สุดคือตัวนี้ ตัว K เนี่ย สีก็สวยด้วย แล้วก็ลูกเล่นเนี่ยเห็นไหม detail มีเหมือนเป็น ปืนเหรออะไรเงี้ยแบบเจ๋งดีอะไรเงี้ย ทรงเนี้ยผมชอบกว่า แต่ได้ทรงนี้มาก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูข้างในกันดีกว่านะ ว่ามันจะออกมาเป็นรูปร่างเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยจ้า ในแพ็คนะครับก็จะมีเจ้าตัวของเล่นเป็นตัวหนังสือตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีคู่มือนะครับ ตัวแพ็คของเจ้าชุดนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างดีนะเหมือนเจ้าตัวไดโนเสาร์แดงคราวที่แล้วเลยคือมันจะเป็นแพ็คแบบพอเราตัดสติกเกอร์ออกอะไรเงี้ยมันสามารถ เลื่อนสไลด์ออกอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาของออกมาแล้วก็พอเราเล่นเสร็จอะไรเงี้ยเราก็สามารถเก็บมันกลับเข้าไปได้นะครับไม่ต้องกรีดเลยก็ค่อนข้างโอเคอยู่ ก่อนไปดูตัวมันเดี๋ยวเรามาดูคู่มือนิดนึงเนาะ เป็นแผ่นพับ มาอย่างนี้เลย ใน แผ่นพับเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะ บอก มาให้ครบทุกแบบเลยหรือเปล่านะเนี่ย เท่าที่ดูนะ ใช่ครับมันจะเป็นวิธีการแปลงร่างของทุกแบบเลยเนี่ยตัว H ตัว K ตัว I ตัว L ตัว J ตัว M นะครับแล้วก็ ด้านหลังก็น่าจะเป็นวิธีการรวมร่างกันทั้งหมดเลยของเจ้าชุดนี้นะครับก็คือทำมาเป็นแผ่นเดียวแล้วก็ ให้เขาเรียกอะไรให้วิธีการแปลงร่างของทุกตัวอักษรมาเลยนะครับ ทีนี้มาดูเจ้าตัว ของเล่นตัวหลักของเรา เท่าที่จับดูอ่ะคือน้ำหนักมันดีนะแต่ว่าพลาสติกอ่ะ เนี่ยได้ยินเสียงไหมมันจะค่อนข้าง ต้องแกง <laughs> เปราะๆหน่อยอะไรเงี้ยเล่นไม่ดีอ่ะอาจจะมีแตกหักได้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับประมาณอย่างนี้ก็ ถ้าเทียบกับราคาแล้วผมว่าแอบแพงไปนิดนึงนะมัน จริงๆถ้าสักตัวละ100อ่ะผมว่าน่าจะโอเคแต่ว่าอันนี้คือยังไม่รู้นะนี่คือดูจากmaterial คือตัววัสดุอ่ะมันดูไม่ค่อยคุ้มราคาแต่ว่า อาจจะไปแพงตรงไอ้วิธีการ แปลง <laughs> ลงแปลงร่างมาแล้วมั้งรายละเอียดอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปแปลงร่างกันดูนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงร่างกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราหันตัวอักษรมาทางด้านหลังก่อนนะครับแล้วก็ปลดชิ้นตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็พลิกเอาส่วนตรงนี้ออกมาตรงนี้จะออกมายากนิดนึงต้อง ใช้นิ้วดันตรงนี้เข้าไปหน่อยนะครับมันจะทำให้เปิดออกมาง่ายหน่อย ต้องเอาชิ้นสีม่วงตรงนี้ออกมาด้วยนะนี่ประมาณอย่างนี้ นี่ก็จะมีส่วนของหน้าเรือโผล่มาอย่างนี้แล้วเห็นไหม เสร็จปุ๊บเราก็พลิกด้านนี้ไปแล้วก็เอาด้านเนี้ย ที่เป็นชิ้นสีม่วงตรงเนี้ย ติดเข้าไปใน ตอนตรงใต้ท้องของเจ้าด้านหน้าเรือตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น ออกมาเป็นอย่างนี้ จากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆมาปลดไอ้ตรงส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับออกมา แล้วก็พลิก มันลงมาประมาณอย่างนี้เนาะทำแบบนี้สองข้างเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีติดท่อนนี้นิดนึงนะครับ เราต้องอาจจะต้องค่อยๆระวังในการบิดไม่งั้นมันจะหักเอาได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปแล้วว่าพลาสติกมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นี่จะประมาณอย่างนี้ จากนั้นนะครับเราก็มาพลิกตรงท่อนท้ายเรือตรงนี้ ขึ้นมา เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สองข้างเลยนะข้างนี้ก็ทำเหมือนกันแต่ว่าข้างนี้ไอ้ตรงชิ้นแดงๆตรงนี้มันจะมี เหมือนเดือย ติดอยู่ทำให้แบบมัน ดึงไม่ขึ้นอ่ะ อาจจะต้องหาอะไรแงะกดมันไว้สักนิดนึงก่อน แล้วค่อยดันขึ้นนะครับตรงนี้ต้องระวังเนี่ยพอมันปลดล็อกแล้วมันถึงจะสามารถยกขึ้นมาได้ไม่งั้นมันจะหักเอานะครับ นี่แล้วก็พับขึ้นมาอย่างนี้พอพับขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็มากด ล็อกตรงช่วงนี้เข้าหากันให้มันแน่นๆ ให้มันเป็นแบบประมาณอย่างนี้ ทีนี้นะครับเราก็มาเลื่อนชิ้นตรงนี้ออก อย่างนี้ แล้วก็พลิก ชิ้นนี้มาข้างหน้าประมาณนี้นะครับแล้วก็ กดลงตรงนี้จะมีเดือยใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูอยู่ เล็กๆนิดนึงตรงสีดำๆตรงเนี้ย เห็นหรือเปล่าเอ่ย มองยากนิดนึงเนี่ยรูตรงนี้ เอาเดือยตรงนี้มาเสียบล็อกเข้ากับตรงนี้ให้ได้นะครับให้มันลงล็อก มันจะดูยากนิดนึงนะต้องค่อยๆกดลงไปไม่งั้นถ้ามันไม่ตรง ร่องมันจะหักเอา นี่อย่างนี้ แล้วไอ้แผ่นตรงนี้เราก็พับขึ้น มาไว้ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับต้องเลื่อนตรงนี้ออกมาก่อน แล้วก็หมุน แล้วก็กดตรงนี้ให้ลง รู ประมาณอย่างนี้แล้วก็พับตรงนี้ ก็จะได้ส่วนของท่อน หน้าเรือมาประมาณอย่างนี้ ต่อไปนะครับเราก็มาพลิกชิ้นตรงนี้ขึ้น อย่างนี้ทั้งสองด้านเลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็กางส่วนตรงนี้ออก มันจะเป็นดีเทลเหมือนพวก คล้ายๆเสาอากาศหรือสะพานเรือผมก็เรียกไม่ถูกนะของพวกเรือรบอะไรเงี้ยนะครับจะเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็ มากางชิ้นสีแดงตรงนี้ขึ้น อย่างนี้ จากนั้นเราก็พลิกชิ้นตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาเดือย สีแดงตรงนี้ประกบเข้าหากันอย่างนี้ จัดให้มันตรงๆนิดนึงอย่างนี้แล้วก็พับ2อันนี้เข้ามาด้านข้างแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้เนาะ จากนั้นสุดท้ายนะครับเราก็จะมาพลิกตรงชิ้นด้านหลังตรงนี้นะครับทั้งแผ่นนี้ตรงนี้เลย พับขึ้นไปให้ เอาเดือยเสียบเข้าไปในรูอย่างนี้นะครับทั้งสองข้าง ให้มันเป็นช่วงของท้ายเรือ ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็มาจัดตัวป้อมปืนด้านหน้า ดึงขึ้นมา เป็นอย่างนี้ อันนี้นะครับเราก็แปลงร่างเจ้าตัวอักษรตัว M นะครับมาเป็นร่างของเรือรบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาสรุป ความเจ๋งของเจ้าตัวหนังสือเปลี่ยนร่างเป็นเรือรบ ตัวนี้กันสักนิดนึงนะครับ พอได้ลองจับดูแล้วตอนมันอยู่ในกล่องตอนแรกเนี่ยผมแอบรู้สึกว่า ราคามันเนี่ย <laughs> คือมันน่าสนใจอะใช่แต่ว่าราคามันอะผมแอบรู้สึกว่ามันแพงไปนิดนึงนะกับเจ้าของเล่นชุดนี้นะครับแต่ว่าพอได้จับ ออกมาจากกล่องเลยเนี่ย ตอนแรกพอจับไอ้ตัว material มันแล้วอะไรเงี้ยพลาสติกอะไรเงี้ยก็แอบรู้สึกว่ามันแพงจริงแหละเพราะว่าพลาสติกมันดูแบบ ก้องแก๊งมากเลยนะครับมันดูแข็งก็จริงแต่มันแอบรู้สึกเปราะนิดนึงอ่ะผมว่ามันของเล่นประเภทแบบนี้พลาสติกอย่างเงี้ยมันอาจจะมีสิทธิ์หักง่ายหน่อยอะไรเงี้ย แต่ พอได้ <laughs> ทดลองแปลงร่างแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้วิธีไอ้การแปลงร่างของมันแล้วก็รูปทรงของมันตอนแปลงร่างออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่า มันเกินคุ้มราคาไปซะงั้นคือแบบมันเหมือนประมาณว่ามันความเจ๋งของมันอ่ะมันไปกลบไอ้ความ อะไรนะความด้อยตอนแรกที่ผมรู้สึกอ่ะ หมดเลยคือ ไอ้ชุดก่อนๆเนี่ยผมไม่เคยเล่นจริงๆนะครับไอ้ตัวที่ตัวหนังสือแปลงร่างเป็นสัตว์แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์อะไรพวกเนี้ยเพราะผมแอบรู้สึกว่ามันแปลงง่ายไง แต่อย่างเจ้าตัวเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูให้พี่น้องได้ชมไปวิธีการแปลงร่างมันนะพี่น้องจะเห็นเลยนะว่ามันไม่ได้แปลงร่างแบบ กะโหลกกะลาไม่ได้แบบแปลงร่างแบบ ง่ายๆง่อยๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับมันจะมีแบบพับตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยนี่มันคือ Transformer ดีๆตัวหนึ่งเลยแหละในความรู้สึกผมแค่ มันแปลงร่างจากตัวหนังสือที่มันเป็นทรงง่ายๆมาเป็น ร่างเรือรบซึ่งเรือรบมันอาจจะไม่ได้ดูเป็น หวือหวามากมายนะแต่ว่าถามว่าดู detail สิ <laughs> เนี่ยแบบ รูปทรงแบบ ก็สวยงามแล้ว เนี่ยอย่างพวกป้อมปืนอะไรเงี้ยคือเขาทำมาดีนะเนี่ยเห็นไหมข้างในนี้ก็จะมี detail เลยมีชิ้นใสด้วยตรงเนี้ยที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับแบบเป็นหน้าต่างอันนี้ผมไม่แน่ใจไอ้รหัสตรง M168 อะไรเนี่ยมันเป็นเรือรบจริงๆหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า ถ้าใช่ก็อาจจะต้องลองไปหาแบบมาเทียบกันดูเนี่ยอย่างแบบข้างหลังตรงนี้ ก็ work เนี่ยเห็นไหมคือทำ detail มาแบบ ดีมากแล้วพับอะไรเนี่ยละเอียดมากเลยอย่างท่อนหางอะไรเนี่ยพับมาคือมันไม่ง่ายอ่ะเอาง่ายๆนะคือแบบ มันดูเจ๋งเลยดูแล้วแบบสวยสวยเลยอ่ะคือมันอันเนี้ยทำมาผมไม่แน่ใจนะว่า มันเหมาะกับ เด็กจะเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหน้ากล่องมันก็เขียนไว้ว่าอายุ8ขวบขึ้นไปนะเวลาคนที่จะเล่นเหมาะสมกับไอ้ของเล่นชิ้นนี้แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างแบบ พวกเราแล้ว <laughs> แก่ๆแล้วอะไรเงี้ยคือมันเป็นผมมองว่ามันเป็นของสะสมที่ดีได้เลยชิ้นหนึ่งนะครับเนี่ยแบบเหมือนอย่าง รูปทรงก็โอเคการแปลงร่างอะไรเงี้ยก็โอเคแนวคิดเขาว่าเจ๋งดีอะไรเงี้ยเนี่ยทำมาเป็นแบบเหมือนไอ้ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยที่เป็น ของบัญชาการเรือหรือเปล่า อะไรประมาณสะพานเดินเรือเหรอหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือข้างบนนี้เขาทำมาแบบรูปทรงสวยมากอะตัวเนี้ยแต่ผมอะอยากได้ตัว K มากกว่านี่ถ้าเกิดมีตัว K นะมันจะ perfect กว่านี้เลยไอ้ตัวนี้มันก็ดูรายละเอียดค่อนข้างโอเคแหละแต่ว่าแบบ ก็ทรงมันก็ยังไม่สุดสำหรับผมนะไอ้ตัว K เนี่ยมันจะสวยกว่านะครับประมาณนี้ เนี่ยถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนที่เดินเข้าเซเว่นไปแล้วเจอนะแบบ ราคาประมาณ159 บาทตัวนี้นะคือผมก็เชียร์เลยนะ <laughs> น่าจัดไว้สักนิดนึงแต่ว่า ถ้ามันมีครบอ่ะจัดมันก็หนักเหมือนกันนะตัวตก160 บาทมีอยู่ประมาณ 6-7 แบบใช่ไหมมันก็ แพงเหมือนกันนะเกือบพันไหม <laughs> แต่ถ้าเกิดจัดแบบเฉพาะตัวที่ชอบอะไรเงี้ยก็ลองหาดูแล้วกันนะครับว่ามันแบบ ตรงจริต ลำกับลำไหนกับตัวหนังสือตัวไหนอะไรเงี้ยลองจัดมาเล่นดูก็ได้นะครับเพราะว่า อย่างผมเองก็เซเว่นบ้านผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะไรเงี้ยก็สบายหน่อยก็คือไม่ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเก็บตัวอื่นหรือเปล่าก็เก็บแค่ตัวนี้ตัวเดียวไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นของเจ๋งเหมือนกันนะโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจว่าซื้อมาแล้วมันจะเจ๋งขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับก็แบบ แบบผิดคาดไปนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น detail แล้วก็ลูกเล่นทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัว ตัวหนังสือ แปลงร่างเป็นเรือรบนะครับเจ้าตัว transform letter <laughs> เรียกชื่อ แบบเป็นทางการเขานิดนึงนะครับประมาณนี้ ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับถ้าสนใจดูแล้วชอบคลิปนี้อะไรเงี้ยก็ลองไปตามล่าหากันดูแล้วกันนะครับเผื่อจะยังมีอยู่เนาะ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอา หุ่นตัวไหนมาเล่นให้ดูอีกหรือว่าของเล่นแปลกๆแบบแนวนี้มาให้ได้ชมกันอีกอะไรเงี้ยก็ยังไงฝากพี่น้องรอมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายครับ